สวัสดีครับผมประเสริฐพงษ์สถาพรคลิปนี้ผมมาได้นำ ฐานแซมวัดระฆังมาให้ศึกษากันนะครับ เดี๋ยวผมขยายให้ชมเนื้อนะครับ สังเกตให้ดีนะครับ เนื้อผิวพระองค์นี้เป็นเนื้อละเอียดนะครับ เนื้อนี่ละเอียดทั่วองค์ เส้นซุ้มของท่านนะจะขึ้นมาแล้วท่านจะมาลดส่วนนี้นะครับ เนื้อส่วนนี้จะบางแล้วก็มามีเนื้อก้อนใหญ่ตรงนี้แล้วก็มา ด้านนี้ มันก็จะมาโค้งลงมาสุดนี้นะครับ สังเกตให้ดีนะ ถ้าพระถอดพิมพ์หรืออะไรเนี่ยถ้าผิดจากนี้ไปก็จะ ไม่ใช่นะครับ สังเกตดูนะฮะชาติ มันจะยุ่ยสลายไปตามกาลเวลา100 กว่าปีนะฮะ ซึ่ง ถ้า ล่อนเป็นแผ่นๆเนี่ยจะบ่งบอกถึงเป็นพระใหม่นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะขยายให้ชมอีกนะครับ ดูเนื้อของท่านนะครับการปีแห้งละเอียดมากเลยครับ นะฮะ บางพื้นที่ก็จะ แตก นะฮะเส้นใหญ่เป็นติดเป็นป้อง สมเด็จนี่ถ้าเก่าจริงๆแล้ว เส้นซุ้มท่านจะต้องแตกเป็นป้องนะครับ เป็นป้องนี่อันนี้ปีแห้งถือว่า แห้งมากเลยนะครับจัดมากเลยนะครับเดี๋ยวชมด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นความเก่า ด้านหลังขององค์พระนะครับสังเกตดูนะฮะอันนี้เป็นแห้ง แตกลามไปทั่วเลยนะครับ อันนี้ผมลืมบอกไปว่านี่เนี่ยเป็นอิฐเทานะฮะ เป็นอิฐเทา ที่พระสมเด็จต้องมีนะฮะแล้วเม็ดดำเม็ดแดงพวกนี้ต้อง องค์นี้ค่อนข้างจะละเอียดนี่เป็น เม็ดอิฐอะไรพวกนี้มีหมดนะครับ ต้องใช้กล้องดูนะครับ และขยายให้ชมนะครับ ธรรมชาติมากเลยนะครับเม็ดผงพุทธคุณท่านก็มีนะครับ ทั่วๆไปนะครับเหี่ยวย่น เป็นธรรมดาของความเก่านะครับ การปรินะครับ ครับดูเลยนะครับ ความเก่านะฮะ ความเก่าเนี่ยดูทั่วดูนะเนี่ยแล้วมันก็ยังแซมมันด้วยชาติเก่าๆนะฮะอันนี้เป็นอิฐเทานะครับ มีครับมวลสารมีครบครับ ขยายให้ชมนะครับ งดงามมากเลยนะครับ พระแท้ ต้องบ่งบอกถึงความเก่า พิมพ์ทรง แต่ละ อาจารย์แต่ละช่าง ฝีมือแต่ละช่างนะครับ ครับศึกษาดูนะครับ ตามร่องนี่นะฮะ ยังมีลักดำ อยู่ ชาติแดง ที่ยุ่ยสลายไปแล้วนะฮะ ต้องยุ่ยอย่างเดียวถึงเก่า นะครับไม่ใช่ลอกเป็นแผ่นนะครับ ขยายให้ชมนะครับ ครับ เนี่ยตามซอกเนี่ยมีเม็ดผงพุทธคุณอะไรของท่านนะฮะ ทั่วๆไปนะครับ ยุคสมเด็จโตต้องบอกได้อย่างเดียวคือความเก่านะครับ สีความหมุน ความเก่าความซีดของเขาต้องมีนะครับ ถ้ามาล้างชาติใหม่ๆหรือรักใหม่ๆเนี่ยอันนี้ส่วนมากจะไม่ถึงยุคของท่านนะครับ ครับ ขอทุกท่านพิจารณาฮะเพราะแต่ละคนเนี่ยมีสายตาที่ดีนั้น เม็ดมวลสารนี่แต่ละคนว่ามีกี่เม็ดก็รู้แต่อันนี้อย่างนี้นะครับ วันนี้ก็จบแค่นี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ติดตามผมด้วยนะครับ